ทำอะไรคุณ
เล่นอ่าง
<laughs> แล้วเลี้ยงนกแล้วเหรอเลี้ยงนกหรือยัง นกอ่ะ
ยังแล้ว
อ่ะ แล้วลูกค้ามา ลูกค้ากลับแล้วเหรอ
แล้ว
อันนี้ก็มาทำอะไรคะเนี่ยอ๋อมาทำห้องมาทำ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะเปลี่ยนย้ายอ่างใช่ไหม
เอาอ่างออกจะจะฉาบ
จ้า ค่ะดีค่ะดี ได้โอกาส อ๋อตกลง เลี้ยงนกเรียบร้อยแล้วเนาะ ลูกค้ามาก็กลับแล้ว อันนี้ก็เป็นงาน เขาเรียกว่างานอะไรอ่ะ เป็นงานของตัวเองเนาะอยู่บ้านเราก็ต้องทำ ช่วงนี้ก็ ช่วงนี้ก็กำลังฉาบนะคะ ทำการฉาบ จะฉาบก็เลยต้องย้ายอ่างย้ายของ ทำให้สวยเวลา ลูกๆมาเทศกาลก็ จะได้ สะดวก คุณไม่เหนื่อยเหรอ เหนื่อยก็ต้องทนใช่ไหม
เหนื่อยก็ทนเอา
ขยันนะ
อย่าไปกวนเขา เขาจะดูเอา
ให้ช่วยจับอะไรมั่งอ่ะบอกนะ ทำกันอยู่สองคนนะเนี่ย เป็นช่าง ช่างเถอะใช่ไหมหรือช่างจำเป็น
ช่างฉันเถอะ
ก็จะฉาบนะคะ ฉาบ รอบๆห้อง บ้านสวนก็ทำไปเรื่อยค่ะ เดี๋ยวทำนู่นทำนี่ แต่ที่แน่ๆก็คือ เราเลี้ยงนกนะคะ เรามีฟาร์มนก ฟาร์มนกหงส์หยกนะคะ เดี๋ยวพาไปดูฟาร์มนกเรานะคะ เจ้าของ <laughs> คนเลี้ยงนกมาทำ ทำได้ทุกอย่าง ไม่ทำก็ต้องทำแหละ จ้างช่างเขา ก็หลายบาท ก็ทำเองทำเองได้ก็ทำนะคะ เดี๋ยวค่อยดูตอนเสร็จนะคะจะสวยไหม อ่ะตอนนี้ไปดูนกก่อนดีกว่านะคะ นี่ก็จะเป็นฟาร์มนกของเรานะคะ เป็นฟาร์มนกเล็กๆ ที่การเลี้ยงดูไม่ยุ่งยากอะไรนะคะ เขาก็จะอยู่ เป็นสัดเป็นส่วนนะคะ อาชีพสร้างรายได้ที่ใครหลายคนอาจจะมองข้ามก็ได้นะคะ แต่นี่คือ เงินของเรานะคะ คือเงินคืองานของเรานะคะ ใครที่สนใจสนใจก็แวะชมได้นะคะ บ้านสวนนกสวย อยู่ไม่ไกลจากตัวอำเภอนะคะ ถ้าสนใจก็แวะเวียนเข้ามาศึกษาหาความรู้ได้ ที่นี่ ยินดีต้อนรับนะคะ ก็จะมีหลายชนิดนะคะ ซึ่งจะเป็นนก นกชนิดเล็ก ราคาจับต้องได้ ราคาหลักร้อยหลักพันนะคะ เป็นอาชีพที่เราเลี้ยงตัวเองได้ภายในครอบครัวนะคะ เราไม่สร้างความเดือดร้อนให้ใคร เป็นอาชีพที่เรารักด้วยนะคะ บางคนก็เลี้ยงเอาไว้เพื่อแก้เหงานะคะ เพื่อให้ตัวเองไม่เหงาเพลิดเพลิน น้องๆน่ารักค่ะ น่ารักมาก แก่ตัว ทำงานหนักไม่ไหว เราก็หาอาชีพ เอาไว้ สำหรับให้ตัวเอง เพื่อจะได้ไม่ต้องพึ่งพาลูกหลาน